สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับก็เห็นผมแสดงว่ามีรถมือสองมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันอีกแล้วนะครับนะอยู่ข้างหลังผมนะเนื่องจากมีคอมเมนต์มานะว่าอยากจะดูรถรถเก๋งบ้างนะราคาถูกๆนะก็ผมเห็นผมก็จะมารีวิว นะอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะมารีวิวให้เนาะโอเคอยู่ข้างหลังผมละเพื่อไม่เสียเวลาขอกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่านะครับอ๋ออย่าลืมนะครับขอกำลังใจในการกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้สักหนึ่งครั้ง นะจะได้มีกำลังใจหารถมาให้เพื่อนๆพี่ได้ชมกันทุกวันนะเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็จะเจอกันไปขอกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่านะครับไปครับ นี่นะครับก็เป็นรถเก๋ง Honda นะคันนี้นะเป็นป้ายจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับกทหนึ่งเก้าสองสี่นะหนึ่งเก้าสองสี่นะเวลาโทรมาก็บอกป้ายทะเบียนเขาจะได้รู้นะครับว่าเป็นรถคันไหนเนาะหนึ่งเก้าสองสี่จังหวัดเพชรบูรณ์นะเดี๋ยวมาดูภาษีสองห้าหกหกนะ ภาษีเต็มนะครับภาษีสองห้าหกหก ดูเล่มทะเบียนนิดนึงนะครับอันนี้ ก็ รถคันนี้พร้อมโอนนะคันนี้นะเอกสารครบนะครับก็เดี๋ยวดูนะครับว่ารถคันนี้เป็นรถปี สองห้าสี่สี่นะคันนี้นะอ่าวันจดทะเบียนนะครับวันที่เจ็ดมีนาคมสองห้าสี่สี่นะเป็น Honda สีน้ำตาลสีตรงเล่มนะสีดีด้วยนะ สีดีเลยทีเดียวนะเนี่ยสีสีใช้ได้นะครับ ก็ เครื่องพันห้านะเบนซินนะครับคันนี้ไม่ติดแก๊สนะ เบนซินนะครับคันนี้ไม่ติดแก๊สนะครับ Honda City นะ เอกสารพร้อมโอนนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะเดี๋ยวดูรอบๆคันก่อนนะ อ่าครับคันนี้แม็กซิ่งด้วยนะ สีสวยนะครับคันนี้นะผมมาถ่ายถ่ายช่วงเช้าพอดีนะแสงกำลังดีเลย นะ นะครับตอนนี้ติดเครื่องอยู่นะแต่ว่ามันเสียงมันเงียบนะแต่ที่ผมติดเครื่องอยู่นะ ก็เอามาลองเดี๋ยวจะไปไปทดลองขับขี่ดูเครื่องยนต์ดูภายในเนาะเดี๋ยวดูรอบๆคันก่อน กระจกดีก็กระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ สีโดยรวมโอเคเลยครับคันนี้ นะ เดี๋ยวดูรอบๆคันก่อนสีสวยนะคันนี้นะ อ่า Honda City ติดเครื่องอยู่แต่ว่ามันเบานะเสียงเงียบครับ อ่า สีโอเคอยู่นะสีโอเคดู อ่า ภายนอกก็จะประมาณนี้ นะ ไปเดี๋ยวไปดู ภายในกันดีกว่า นี่ครับก็ กระจกไฟฟ้านะคันนี้ จะดูเลขไมล์สักหน่อย เลขไมล์อยู่ที่สองแสนสามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบสามนะครับเลขไมล์นะเป็นเกียร์ออโต้นะคันนี้นะ อ่าเป็นเกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้านะครับ นะอ่า กระจกไฟฟ้า ขึ้นได้นะครับไม่มีปัญหาเนาะ อ่านะครับ กระจกไฟฟ้า โอเคเดี๋ยวไปทดลองขับกันดีกว่าเนาะไป นี่ครับ การขับขี่นะ อืม พวงมาลัยปล่อยมือได้นะครับอันนี้ไม่มีปัญหานะ อ่าแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นเฉียบเลย นะครับ วิ่งไม่มีสะดุดนะคันนี้นะ อ่า พวงมาลัยไม่กินซ้ายกินขวานะครับ เบรกดีนะผมลองละ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่อำเภอหล่มเก่านะครับ กระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับเนี่ยนะ นะครับขี่มาก็ อ่า นี่ครับ ก็สำหรับรถเก๋ง Honda City คันนี้นะครับ เจ้าของนะครับเขาเปิดราคาที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะสำหรับใครสนใจนะก็โทรมาต่อรองกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของรถนะครับไว้ที่ชื่อคลิปเหมือนเดิมสำหรับใครสนใจโทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาเองเนาะแล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ